ครับผมนี่คือขั้นตอนการบินเครื่องบินสาม channel หนึ่งแปดศูนย์ธรรมดาธรรมดา เล่นง่ายครับ
ของใครของใคร
ของใครไม่รู้
เฮ้ยของโมป๋องนี่เอ้ยโมกระจายโธ่
โมกระจาย เปลี่ยนชื่อแล้ว
นี่มอเตอร์ธรรมดาครับ
ครับผม
สามารถบินได้ ประมาณยี่สิบนาทีได้ครับกับแบตเตอรี่ก้อนหนึ่ง
ต้องถ่ายต้องถ่ายคนบินด้วย ใช้สองเซลล์ธรรมดา
เล่นง่ายสุดๆแล้วตัวนี้
ต้องเปิดรีโมทก่อนนะครับ
ประหยัด บินง่าย
ค่อยเสียบแบต บางคนไม่รู้ รัดหนังกระติกสี่เส้น ยู
ถ่ายเจ้าถิ่น
กายพร้อมใจพร้อม
ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ถ่ายถ่ายเจ้าถิ่นกันครับนี่ครับถ้าเกิดเรามาเล่นหัวชิดเราต้อง
อ่ะ
ครับ
ให้ความเคารพ
ก่อนอื่นเลย อ่ะฮะดูตามท่าทางเลยนะฮะ
อันนี้วิธีขึ้นวิธีที่หนึ่ง
ครับผม วิธีขึ้นวิธีหนึ่ง
พุ่ง พุ่งไปข้างหน้าให้ขนานกับพื้นโลกเร่งหกสิบเปอร์เซ็นต์
อย่าพุ่งแรงเกินรีบรี
พูดเลย
พูดเลยได้ยินได้ยิน อ่าเลขประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
นี่ พุ่งไปอย่างนี้
อ่า
เติมคันเร่งหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพุ่งขนานกับพื้นโลกไป
เติมคันเร่งหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อ่าฮะ
ที่โลกจอด
สวยงามมาก
ความเร็วสูงสุด
ในในกรณีที่ขึ้นไปแล้วเนี่ย อ่าเครื่องเครื่องบินรู้สึกว่าเชิดหัวขึ้น หรือว่าดิ่งหัวลงหรือว่ากินซ้ายกินขวาเนี่ยให้ประคองเครื่องบินขึ้นไปก่อน ให้ประคองเครื่องบินขึ้นไปบนฟ้าก่อนพอประคองขึ้นไปบนฟ้าเสร็จปุ๊บถ้ามันกิน ถ้า เครื่องบินมันเชิดหัวขึ้นบ่อยๆแล้วก็ trim เนี่ย trim down trim down ก็ดันขึ้น สมมุติว่าหัวมันลงเราก็ค่อยดึงตัวนี้ลงก็คือ up เนี่ย up down เนี่ย
อ่าฮะ
ตรงเนี้ย อ่า
อ่า
เครื่องบิน
ซ้ายขวาก็ตามนั้น
คือเป็นการแก้การ เขาเรียก set set trim บนฟ้า
สวยงามครับเห็นหัวคนถ่ายด้วย
เล่นง่ายฮะเครื่องบินสาม channel เนี่ยสุดๆแล้ว
เล่นง่ายครับผมไม่ยากเลย
ง่ายสุดแล้วครับ ล้อไม่ต้องมีนะเพราะว่าคนฝึกเล่นเนี่ย ใส่ล้อเนี่ยมันมันจะลงล้อเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็ลำบาก ถ้าเกิดไม่ใส่ล้อเนี่ย แค่ ดับเครื่องเนี่ยเครื่องบินก็ร่อนแล้วแล้วก็ประคองตำแหน่งให้เครื่องบินลง ลงให้ให้ให้ถูกตำแหน่งหรือว่าตรงไหนก็ได้
ขอ ขอเฉียดหัวนิดนึง
ก็ใช้ได้นะครับ
อันนี้เร่งประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
อันนี้เร่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองโอ้โหเร็วมาก
เห็นป่ะ
เห็นแล้ว
อ่าเดี๋ยวจะลงแล้วนะ เวลาดับเครื่องเนี่ย เวลาดับเครื่องเครื่องเครื่องบินก็จะล่อนแล้ว
อันนี้วิธีลงนะครับ
เนี่ยเวลาดับเครื่องผมดับเครื่องเลยนะครับ วิธีการลงเนี่ย ก่อนที่จะลงเนี่ยต้องวนก่อน วนให้กว้าง พอวนกว้างเสร็จปุ๊บหันหัวเข้ามา หันหัวเข้ามาดับเครื่องเลย พอเราดับเครื่องเนี่ยเครื่องบินมันก็จะล่อนอยู่แล้ว เราก็บังคับซ้ายบังคับขวา อ่า เนี่ย มันจะล่อนอยู่แล้ว อ่า เราบังคับซ้ายบังคับขวาเลือกตำแหน่งให้เครื่องบินลง
เช็ดน้ำไปเลย
อันนี้ อันนี้เครื่องบินน้ำเครื่องบินน้ำต้องลงน้ำครับ
<laughs> เช็ดน้ำไปเลย แล้วเราก็วิ่งไปเก็บครับไม่มีอะไรมากมาย
อ่ะเป่านิดหนึ่งนะ
<laughs> สลัดน้ำนิดนึง ปั๊บปั๊บปั๊บบินได้ต่อครับผม
อ่าวิธีขึ้นวิธีที่สองนะครับ
วิธีขึ้นวิธีสองนะครับ
วิธีนี้ค่อนข้างง่าย ง่ายกว่าวิธีแรก ให้วิ่งครับ อธิบายเลย
วิ่งส่งวิ่งส่ง
วิ่งส่งครับโดยการ
เติมคันเร่ง เติมคันเร่งก่อน
เติมคันเร่งประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งส่ง อย่างนี้ครับ อ่าก็จะช่วยเซฟ
มันก็จะง่าย
ขึ้นง่ายขึ้นง่ายๆเลยดีกว่า
คือเราวิ่งส่งมันเนี่ย เครื่องบินมันจะยกตัวขึ้นของมันเอง
อ่า
เราไม่ต้องพุ่ง ดังนั้นโอกาสที่มันกินซ้ายกินขวาเนี่ย หรือว่ามันบิดซ้ายบิดขวาเวลาพุ่งเนี่ยมันก็มีน้อย
ครับ
วิ่งปุ๊บมันก็ยกตัวของมันขึ้นไปเองเลย เราก็ปล่อยมันเนี่ย มันก็ขึ้นไปของมันเอง
เนี่ยปล่อยมือเล่นได้เลยง่ายมาก
เนี่ย ง่ายมากสามที่นั่นเนี่ยปล่อยมือเลย
อ่ะปล่อยมือเล่น
ถ่ายเครื่องบินดิ
ถ่ายเห็นนะเห็นนะเห็นทั้งเครื่องบินเห็นทั้งรีโมทเลยอ๋อ
อ่า ง่ายเครื่องบินเนี่ย บินช้าๆให้ถ่ายได้สวยๆ
ต่ำๆนะ เทียบ
โอ้โหบินง่ายนะ
เห็นเนี่ย
เห็นชัดแจ๋วแวว
ช้าๆจะได้เก็บภาพได้
สวยงาม
ครับเจ้าถิ่นครับ
เป็นง่ายครับ นี่สาม Channel หนึ่งแปดศูนย์เฉพาะหนึ่งแปดศูนย์นะครับที่ขึ้นอย่างนี้
โนพาร์ท
อ่า
อ่า
ไม่ให้ขึ้นไป อย่า
สวยงาม
อ่ะช่วยจับเลยดิช่วยจับเลย
ขอวิธีลงหน่อยฮะ
วิธีลงนะ วิธีลงเนี่ย
เข้าไปท้อง
ต้องต้องวนก่อนวนวนให้เป็นวงกว้างเลย วนให้กว้างเลย
วนให้กว้างเข้าไว้
อ่าวนกว้างเลย
พูดเลย
เนี่ย วนกว้างไกลๆนะครับ เวลาลงเนี่ยต้องดูลมด้วยนะครับถ้าเกิดลมลมมาด้านด้านไหนเนี่ยให้สวนลม เพราะว่าเครื่องบินจะได้ชะลอความเร็วถ้าเกิดตามลมเครื่องบินจะเร็วครับ อ่าเนี่ยพอวนพอวนกว้างปุ๊บหันหน้าเข้ามาครับ หันหน้าเข้ามาเสร็จก็ดับเครื่องเลยพอดับเครื่องเนี่ยเครื่องบินจะลงอยู่แล้ว อ่าเราก็ควบคุมซ้ายควบคุมขวาให้มันลงถูกตำแหน่งครับอ่า แล้วก็ถลายลงพื้น
ตบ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 
แค่นี้เองเป็น
ไม่มีอะไรยากครับผม
เฮ้ยบินเลียดน้ำมันสวยดีว่ะ
นักบินนะครับ ดูเครื่องบินนะครับ นี่ครับหนึ่งแปดศูนย์สาม channel อันนี้เป็นสี่แล้ว <laughs> เลี้ยว aileron แต่ยังใช้มอเตอร์หนึ่งแปดศูนย์เหมือนเดิมครับ ดูความเร็วครับ พอใช้ได้เลยครับ
แบบไหนเหรอ
แบตใหม่
มีกี่ก้อนหรือเปล่า
ลายนี้เร็ว นี่ครับความเร็วของสี่นะครับสปัตตี้ครับนี่ครับ ก่อกวนนะครับ ครับ แง่มึงไง โอ้ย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  โอ้ย เร่งเบาๆเร่ง โอ้ อ่าลงจอดแล้วนะ อ่า โอ้ไปก่อนเครื่องบิน